บูชาให้ถูกวิธีชีวิตมีแต่รุ่งเรือง ทำบุญครั้งใดอย่าลืมท่าน โชคลาภพุ่งเข้าหา เทวดาคุ้มครอง ท่านจะช่วยเหลือเรายามที่เราลำบาก สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวธรรมะคำสอนดีๆ จากครูบาอาจารย์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และร่วมแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะคะ และสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรก ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ โบราณเราเชื่อว่าทุกคนจะมีเทวดาประจำตัวที่คอยช่วยปกปักรักษาคุ้มครองเราให้แคล้วคลาดปลอดภัย หลายคนคงจะเคยได้ยินเรื่องที่ว่า หากเราไม่เคยทำบุญกรวดน้ำให้เทวดาประจำตัวเราเลย พลังบารมีของเทวดาประจำตัวเราจะลดลง คนที่ทำอะไรติดขัดในชีวิตไม่ว่าจะพยายามอย่างไรก็แล้ว แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จเสียที มีแต่อุปสรรค แนะนำให้ลองกรวดน้ำ การอุทิศบุญให้เทวดาประจำตัว เพื่อเสริมบารมี การเงินการงานไม่ติดขัด การอุทิศบุญก็คือ การเชื่อมบุญที่ได้ทำไปแล้ว ไปถึงผู้ที่เราต้องการจะส่งบุญให้ซึ่งไม่ใช่พิธีการทางไสยศาสตร์ หรือเรื่องราวที่สลับซับซ้อนใดๆ เปรียบเสมือนเราจุดไฟต่อเทียนขึ้นมาเล่มหนึ่ง แล้วเราก็ส่งไฟต่อเทียนไปให้อีกเล่มหนึ่ง ฉันใดฉันนั้น ซึ่งวิธีการอุทิศบุญก็คือการตั้งจิตให้สงบ แล้วภาวนาอธิษฐาน ส่งผลบุญที่ได้ทำนี้ไปให้เขา บทกรวดน้ำให้แก่เทวดาประจำตัวภายหลังทำบุญ เช่น ตักบาตรถวายสังฆทาน แล้วกรวดน้ำส่งบุญให้ทันที กล่าวคำอธิษฐานจิตได้ดังต่อไปนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ ลูกขอเชิญพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ โปรดเสด็จมาเป็นประธาน อิทัง สัพพะเทวานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ที่รักษาตัวข้าพเจ้า ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวง จงมีความสุข ให้เริ่มเทน้ำลงบนพื้นดิน ลูกขอฝากน้ำอุทิศนี้ไปกับพระแม่ธรณี พระแม่คงคา โปรดมาเป็นทิพยาน ขออานิสงส์ผลบุญกุศลอันใดที่ข้าพเจ้า ชื่อ สกุล ได้กระทำในวันนี้ทั้งหมดทั้งปวง ข้าพเจ้าขออุทิศให้กับเทวดาทั้งหลายทั้งปวงของข้าพเจ้าอยู่ณปัจจุบันนี้ที่ทำให้ข้าพเจ้าพ้นจากความทุกข์ เรื่องที่ประสบปัญหา ไม่ว่าท่านจะมาจากชาติใดภพใดก็ตามทั้งระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดีไม่ว่าท่านจะอยู่ในภพภูมิใด ขอให้ท่านจงมารับกุศลที่ข้าพเจ้าอุทิศให้ในครั้งนี้โดยมาให้ถึงจุดหมายอย่าแวะอย่าเวียนที่ใด ให้กุศลถึงทั่วทุกท่านทุกตัวทุกตนทุกภพทุกภูมิขออานิสงส์ผลบุญดังกล่าวนี้โปรดกลายเป็นโภคทรัพย์ตามที่ท่านปรารถนาทุกประการตั้งแต่บัดนี้เวลานี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ ครูบาอาจารย์ท่านเคยกล่าวไว้ว่าเทวดาประจำตัวถ้าคนทำกรรมฐานเทวดามีเพียบมีเป็นโกฏคนที่ทรงอารมณ์ดีๆมีเทวดาภูมิทั้งหลายติดตามเป็นโกฏถ้าอย่างเรานี่อยู่ตอนสวดมนต์อารมณ์ดีก็มีอารมณ์ฉุนเฉียวเขาไม่มาเพราะเขาเจ็บเขาไม่สบายเขาไม่อยู่ใกล้เหมือนคนอารมณ์ดีใครก็อยากอยู่ใกล้คนอารมณ์ไม่ดีใครก็ไม่อยากอยู่ใกล้มนุษย์เปลี่ยนอารมณ์ได้ให้รีบเปลี่ยนนะต้องเปลี่ยนตอนยังมีรูปมีนามอยู่อย่าให้ชินกับอารมณ์ไม่ดีเวลาตายแล้วอารมณ์ไม่ดีนี่เสร็จเลยนะอย่าไปนับเวลาในโลกมนุษย์เป็นร้อยเป็นพันปีหลวงปู่ดูท่านว่าให้ฝึกไว้เตรียมตัวตายอารมณ์ไม่ดีความสว่างของจิตไม่มีเพราะฉะนั้นสวดมนต์บ่อยๆนึกถึงพระบ่อยๆมันเป็นการเบนกระแสที่ไม่ดีอย่าให้อารมณ์ไม่ดีมันอยู่นานถ้านานมันจะกินธาตุเราเวลาจิตเราอยู่ในบุญอยู่กับพระที่เราสร้างเทวดาก็น้อมมาด้วยพลังงานของพระท่านก็ไปที่เทวดาด้วยประโยชน์ประมาณไม่ได้ โอวาทธรรมคำสอนหลวงตาม้าวิระทโย เหล่าเทวดาท่านอยู่ในภพภูมิที่แตกต่างกับเราและอยู่สูงกว่าเราท่านจะหยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับมนุษย์ได้เทวดาท่านก็มีสังคมของท่านเหมือนกันในบางชั้นสวรรค์มีทั้งเพื่อนมีสามีภรรยามีเจ้านายมีบริวารที่มีความรักผูกพันกันเหล่าญาติหรือคนรู้จักของท่านอาจจะจุติมาเกิดในโลกมนุษย์รวมถึงความห่วงใยในญาติที่ครั้งหนึ่งที่เคยเกิดมาเป็นคนก่อนที่จะมาเป็นเทวดาเมื่อเป็นเช่นนั้นท่านก็ยังมีกิเลสมีความห่วงหาอาทรเหมือนกับคนเราอาจคอยดูแลสอดส่องทุกสุขโดยการรับรู้ด้วยความเป็นทิพย์เพราะท่านมีหูทิพย์ตาทิพย์หรือความรู้สึกอันเป็นทิพย์ เทวดาท่านก็จะรู้ขึ้นเองโดยไม่ต้องมีใครมาบอกว่าเกิดเรื่องร้ายแรงหรือมีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นกับญาติมิตรที่รักของท่านเทวดาท่านมีแต่กายทิพย์ไม่มีกายเนื้ออย่างคนเราการให้ความช่วยเหลือของท่านส่วนใหญ่ก็จะเป็นการดลจิตดลใจหรือโน้มน้าวให้ญาติมิตรเหล่านั้นให้เปลี่ยนจิตที่เป็นอกุศลที่กำลังตกอยู่ในอบายภูมิให้กลายเป็นจิตกุศลและมีความสุขขึ้นได้ เช่นหากญาติมิตรที่กำลังโกรธจัดเพราะเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งท่านก็แผ่เมตตาส่งบุญกุศลลงมาดลจิตดลใจให้สงบเยือกเย็นลงเคยหรือเปล่าที่เวลาเรากำลังโกรธใครหรือกำลังร้อนใจทำอะไรอยู่กับสิ่งนั้นๆจู่ๆก็รู้สึกเยือกเย็นได้อย่างน่าประหลาดใจเช่นเมื่อได้ก้าวไปสู่สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ต่างๆอย่างเช่นในวัดวาอารามใหญ่ๆพอเข้าไปแล้วรู้สึกได้ถึงกระแสความอบอุ่นสว่างไสวสวดคาถาอุทิศบุญให้เทวดาอิทังสัพพะเทวานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวงขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข ประโยคนี้แหละค่ะเป็นจุดสำคัญและจุดสิ้นสุดของการเชื่อมบุญให้เทวดาได้รับบุญนั้นทีนี้ทั้งฐานะทั้งรูปร่างหน้าตาหัวนอนปลายเท้าและคุณความดีที่มอบส่งให้แก่กันเราได้ทำไปหมดแล้วท่านเหล่าเทวดาได้รู้จักเราแล้วเวลาที่เราเกิดเรื่องราวเดือดร้อนอะไรก็ตามท่านจะช่วยเราได้อย่างแน่นอนเสริมตรงนี้ทิ้งท้ายไว้อีกหน่อยเรื่องการส่งบุญให้เทวดาท่านหากคุณไม่แน่ใจว่าจิตของคุณนั้นมีกำลังหรือไม่กล้าแข็งพอหรือไม่ก็มีอุปกรณ์เสริมในการส่งบุญไปให้ซึ่งก็คือการกรวดน้ำที่เราได้กล่าวไปแล้วข้างต้นผลบุญที่เราได้ส่งไปให้เทวดานี้ก็จะได้ไหลติดต่อกันแบบไม่ขาดสายผู้รับก็จะได้รับบุญอย่างไม่ขาดระยะเป็นไปด้วยความราบรื่นเปรียบเหมือนกระแสน้ำที่ไหลลงสู่มหาสมุทรที่ไม่มีวันขาดสายทีนี้ผลบุญก็จะส่งไปถึงเทวดาได้เต็มๆไม่มีการขาดห่วงอุทิศบุญไปที่ท่านทุกครั้งที่เราสร้างบุญเท่านี้ท่านจะรักและเมตตาเรายิ่งขึ้นอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังหากท่านชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ให้กับเพื่อนๆได้มารับฟังกันเยอะๆนะคะฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ